โอเคครับผมก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับผม ก็ในวันนี้นะครับเราก็อยู่กันในนะครับ map RP ABX นะครับ ก็ในวันนี้นะครับตามปกคลิปเลยตอนฟาร์มยังไงให้ไวนะครับ โอเคเรามาเริ่มกันที่ สิ่งแรกเลยแล้วกัน กลับมาก่อน คือตอนนี้ผมก็เลเวล160กว่า นะครับก็นั่งฟาร์มมาเยอะอยู่ ไม่ได้ที leaderboard ตอนนี้ โอ้ ผม จะไปถึงไหมเนี่ยไม่รู้เหมือนกันนะครับ ก็อย่าลืมมารับตรงนี้กันทุกๆวันนะ โอเค อย่างแรกเลยนะครับเลเวล0นะ ก็ผมแนะนำนะครับ ว่า ถ้าคุณอยากจะลงดันจริงเนี่ยคุณ ต้องตระหนักก่อนนะครับว่าคุณจะลงดันจริงๆนะ คุณจะลงอันนั้นจริงๆครับอย่างแรกเลยคุณจะต้องลงตรงนั้นใช่ไหม ผมว่าเอาเวลาเนี่ยมานั่ง ต่อยตรงนี้ อ่ะ นั่นแหละ เราแบบว่าฟาร์มต่อย ตรงนี้ก็ไปก่อนสักแป๊บหนึ่งนะครับ ต่อยได้สัก เลเวล2เลเวล3นะครับ เพราะว่ามันมีหรือว่าแบบว่าความแรง แล้วก็มา arena นี้ นะครับโดย arena นี้ก็ แนะนำนะครับโซโล่นะครับแล้วก็ไม่ต้องเสกมอนพวกนี้ด้วย นะครับแนะนำว่า ต่อยเพียวๆนะครับหลอดมันจะเด้งถ้าเราใช้ skill หลอดไม่เด้งนะครับ เราต้อง ต่อยเพียวๆ นะครับ ก็ต่อยได้เยอะไหมผมบอกเลยว่า ดันหนึ่งได้เยอะแน่นอนตอนนี้ผมเกินครึ่งหลอดแล้วนะ รอดูจบดันนะฮะอันนี้ผมต่อยล้วนนะ คือหลอด HP มันไม่เหมือนกันนะแล้วก็ ความตีความแรงมันก็ไม่เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมอาจจะได้สักประมาณ2เวล2ไปเวล5 8 10อะไรเงี้ย แต่ว่าผมน่าจะได้น้อยนะครับ แต่ดูคนเลเวลสูงๆอย่างผมแล้วกันว่าผมจะได้สักกี่เวล ผมจริงผมใช้มือบวกกับ auto click นะครับ auto click ก็ใช้ตอนแบบว่า AFK นะครับ แล้ววันนี้สมมติว่าผมก็ใช้ auto click เนี่ย นี่ก็ต้องต่อยไปเรื่อยๆนะครับ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเราก็จะมาสอนบอกว่าเราฟาร์มเกมยังไงให้ไวเนี่ย โอเค ตอนนี้ได้มาเลเวล1ได้มาเลเวล1นะครับ เห็นไหม คนที่เลเวลสูงๆมาลงได้ต่ำๆอย่างน้อยก็ได้สักเลเวล1ไม่มากก็น้อยเลย ได้สักเลเวล1ผมเปิดทางด้านของสคริปต์ cutscene อยู่นะครับถ้าไม่มี cutscene ก็อย่าแปลกใจ ผมไม่ได้เปิด cutscene ไม่แล้วนะครับ ปั๊บปั๊บปั๊บ จริงเราควรไล่เก็บของดันนะครับ โอเคเคลียร์ละ ได้ประมาณเลเวล1เต็มๆนะครับสำหรับการฟาร์มผมตรงนี้ แต่ผมว่าผมจะไปนั่งฟาร์มดันที่ มันแบบว่ามีความ ดีกว่านี้นะครับนั่นก็คือเป็น ดันที่สูงกว่านี้นะ ก็โอเค ตามผมมานะครับ ก็จะเป็นดันต่อไป ใช้เลเวลประมาณ มัน recommand มาที่20นะ แต่ผมแนะนำว่า recommand ถ้า จะเอาแบบว่าเอาไหวๆเลย ผมแนะนำนะครับ อยู่ที่ 25 ถึง 30 เอาจริงดันนั้นมันฟาร์มได้ยาวอยู่ นะครับอันนี้ 25 ถึง 30 นะมาดันนี้ได้ นะครับ ฟาร์มถึงเท่าไหร่ เดี๋ยวไว้กันก่อนนะครับ ดันนี้ผมจะไม่ลงให้ดูนะครับเพราะว่า อย่างนึงเลยนะครับมันเริ่มนานนะครับ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวนะครับตรงนี้ก็ฟาร์มถึง เลเวล45ไม่ก็40ก็ได้ครับ แล้วเราก็ไปกันที่ต่อไป เป็นชูนินเอ็กเซมซึ่งมันจะ มีบอกแล้วนะครับแต่ว่าผมขี้เกียจเดินนะวาร์ปเลยแล้วกัน โอเค นะครับ ก็ มา ตรงนี้นะครับเป็นตั้งแต่เลเวล40ถึง45นะเป็นต้นไป นะ ก็คือเราเริ่มฟาร์มแต่ตรงนี้นะครับ ก็มันมีกล่อง เกมด้วยนะครับเก็บกัน นะครับจะได้เก็บเยอะอันนี้คือคำบอกใบ้ ของ คลิปหน้า episode หน้า นะครับ ว่าฟาร์ม gem ยังไงไว ปุ๊บโอเค ฟาร์มตรงนี้นะครับ ยาวๆ ถึงแม้ตรงนี้มันจะรีคอมมาที่เลเวล20นะครับ ฟาร์มตรงนี้นะครับค่อนข้างยาว คือผมบอกต้นคลิปแล้วนะแนะนำว่าโซโล่นะครับ ถ้าลงกับคนอื่นคนอื่นมันจะแย่งเวลเราแล้วเราจะได้เวลน้อย นะครับ ถ้าจะให้คนแบกเนี่ยแนะนำว่าตอนที่เราแบบขาดของนะครับ โอเค ตอนนี้ถึงประมาณเลเวล50นะครับ10เวลพอ นะครับเดี๋ยวมันเยอะไปนะ แล้วเราก็จะไปที่อันต่อไป นะก็จะเป็นของดราก้อนบอล น้องมันใช้เลเวลประมาณ55ถึงหรือ50ก็ได้ นะครับ เดี๋ยวเราไปดีกว่า ต่อยอันนี้กันแล้วกัน เรียบร้อย โอเค โดยส่วนนั้นของเรือเนี่ยคือถ้าเราอยากจะประหยัดเพชรใช่ไหมซื้อนี้นะครับแต่ผมซื้อนี้มาละ ผมไม่ได้อยากประหยัดแค่ โอเคเราจะมุ่งหน้าไป ตรงไหนวะ น่าจะข้างหน้าตรงนู้นมันน่าจะเป็นของ UA นะครับ โอ้โห ก็เวลาเราขี่เรือนะครับก็เอาจริงๆก็ว่ายน้ำไปก็ได้ แต่ว่า ถ้าจะเอาดีๆก็ หาเพื่อนนะครับ หาเพื่อนนะครับไปนี่ทางด้านของ ชาคีเรียมานะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงดราก้อนบอลนะครับ เลเวล50ถึง55ตกใจหมด โอเค แล้วก็มาตรงนี้นะครับ แต่ว่าพี่ทำไมต้องแบบว่า คำแนะนำมันดูเวลสูงกว่าไอ้ เกมแนะนำเพราะว่าอย่างหนึ่งเลยคือมัน นานนะครับบอกเลยมันนานมาก แบบว่าถ้าเราไปแบบว่าฟาร์มตรงที่มันรีคอมมานด์มันยากนะครับ ตรงนี้นะครับ55ถึง55เอ้ย55ถึง55กับ50นะครับ ฟาร์มจนถึงประมาณ สัก65ถึง70นะครับ ฟาร์มไปนะครับ ผมจะไม่ใส่เสียงในคลิปนี้นะครับ น่าจะจำคำได้ผมเสียง ไม่ได้เบาอะไรมากนะครับเอ้ย เจ็บ ตรงนี้นะครับเวล65เอาเป็น65แล้วกัน65นะครับ ถามตรงนี้ถึงไหน แน่นอนนะครับ ถามตรงนี้ถึงเลเวล50เฮ้ยเวอร์ผมล้อเล่นนะครับ70นะครับ75ก็ได้70หรือ75เอาจริงๆนะ ผมแนะนำ แบบนี้ไม่ได้ ต้อง80ประมาณ80นะครับ ประมาณ80นะ แต่ว่าพี่เราไม่ต้องประมาณ80คือ ผมบอกก่อนนะครับว่าคือ มอนหลังจากเนี้ยคือมันจะ ใช้เวลมันจะ เยอะก็จริงนะครับแต่มันจะตียาก นะครับ ตรงนี้80นะครับ ผมขอต้องไหนต้องดูเลือดบอสด้วย ผมจะมาประเมินให้นะครับ ตรงนี้นะ บอสอยู่ที่ 47,000 47,000นะครับ ตรงนี้จาก80นะครับถึง100นะครับ100เลย นะครับรีบมันถึง100นะครับ คือมันเลือดเขาเนี่ยเพิ่ม สูงขึ้นแบบเริ่มเป็นทวีคูณละหลังจากที่มันแบบว่า 5,000 10,000 มัน มาแบบ แนว 40,000ละคือมัน เยอะนะครับไม่น้อยเลย คือบอกแล้วว่า มันเยอะนะ โอเคนะครับแล้วเราจะไปวายฮีโร่นะครับก็ กระโดดลงไปนะครับมันจะมีที่นำทางอยู่แล้วนะครับ จะวาร์ปแล้วนะ มันก็มีที่นำทางอยู่แล้วนะครับ ไปกันได้ผมรู้ว่าคุณไปกันได้มันมีนำทางอยู่แล้ว ส่วนผมเหรอ ตรงไหนวะ ผมไม่ได้มีที่นำทางนะ อ๋อต้องออกจากตรงนี้ให้มันโล่งๆก่อนอ๋อ รีบออกจากอารีนานะครับ เดี๋ยวข้างหน้านะ ไปเฮ้ยมันมองเห็นหมดเลยนี่หว่า มือคือ ถามว่าครับพี่สมมติว่าถ้าเราฟาร์มตามที่พี่บอกมันเนี่ยเราจะไปฟาร์มตรงไหน ต่อ แล้วว่าไปฟาร์มตรงไหนต่อ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ คือแต่ละด่านเนี่ยที่ผมแนะนำเนี่ย น่าจะแบบว่ามีความนานนะครับ แล้วก็มีความไม่นานมัน เป็นแบบว่าบางที่นะครับ ก็ก่อนนี้นะครับ เลเวลเยอะอยู่ เลเวลเยอะ เรียกว่าไงคือมันนานนะครับ นานมาก โอ้นี่คือมันเพิ่มเยอะมาก คือแบบว่าครับพี่แล้วถ้าผมแบบว่าไปเอาแบบว่าเคลียร์ทุกดันให้เสร็จก่อนได้ไหมได้ครับเคลียร์ แบบว่าดันรอบเดียวแล้วก็กลับไปนั่งฟาร์มเหมือนเดิมก็ได้ครับเพราะว่า อย่างที่หนึ่งเนี่ยเราได้ fighter โหดๆมานะแต่วันที่ก็เราต่ออย่างเดียวแหละ ไป อะไรอยู่ไหน เหนื่อยอะ ผมหาอะไรไม่เจอครับ ผมหาอะไรไม่เจอ อันแรกอยู่ไหน เวอาอันแรกอ่ะนี่ไง นี่มันดีของมาดีเลเวล90แต่ว่าเรามากันที่เลเวล100นะครับ โดย เลือด ก็จะเห็นกันจะๆนะครับ ว่าเลือดมันเยอะมากนะครับ ผมอยากจะบอกนะว่า ฟาร์มตรงนี้ตั้งแต่เลเวล100นะครับ จนถึงประมาณ150ครับถามว่าทำไมผมต้องกลับประมาณเยอะ โอเคเดี๋ยวเราไป ดูกันนะครับใน ที่ต่อไป นะครับ หรือบอกแล้วว่ามัน เยอะมาก ปิดกล้องแล้วค่อยตีแล้วกัน อยู่ไหนวะ มันค่อนข้างนานนะครับบอกเลยว่า <laughs> ยากอยู่นะ เอาจริงถ้า ผมแนะนำแบบนี้เนี่ยแต่ว่าผมแนะนำดีที่สุดผมไม่ใช่คนที่ แนะนำแบบว่าดีที่สุดนะครับ ตรงนี้นะครับเลเวล150ขึ้นไป ผมก็ถามว่านั่งฟังนี่ไหม โอ้นั่งฟังตรงนี้เหรอครับ ก็ถามว่ามันนานไหมเฮ้ยมันนานเอาการนะ อ่ะ ตรงนี้นะครับถึงสัก200เลย นะครับแล้วถามว่าพี่ตรง stadium มันถึงไหนแล้วพี่ stadium นะครับ ก็ฟาร์มตั้งแต่200ขึ้นไปก็คือแบบว่าเวล200ขึ้นไปเพราะมันคือ dungeon อันสุดท้ายนะครับ แต่ถามว่าเรากลับไปฟาร์มตรงไอ้150ขึ้นไปได้ไหมคือได้นะครับแล้วกลับไปฟาร์มตรงไหนก็ได้นะครับ ที่คิดว่ามันเคลียร์ไวนะครับแต่นี่คือเป็นการแนะนำ นะครับเพราะว่ามันจะได้เวลเยอะกว่า อ่ะตรงนี้เป็นเดกุนะครับ ตรงนี้200ขึ้นไป นะครับ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับการ ไลฟ์โค้ด <laughs> ไลฟ์โค้ดสำหรับการสอนฟาร์มเวลนะครับโอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ด้วยกันครับผม แต่คลิปนี้ก็ไปมาผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย